ดอยไม่ดอยคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาแนะนำเกม Draconia Saga ซึ่งตอนนี้ทีมงานก็ได้ประกาศวัน Open Beta อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ นั่นก็คือวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้เอง รวมไปถึงได้มีกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ หรือว่า Pre-Register ที่หน้าเว็บ ซึ่งมันแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวดอยจะพาไปดูนะครับว่ากิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ รวมไปถึงระบบต่างๆภายในเกมนะครับว่ามันมีจุดเด่นอะไรบ้างที่น่าสนใจสำหรับเกม Draconia Saga นอกจากนั้นเราจะพาไปดูสิ่งที่ควรจะรู้แล้วก็เตรียมตัวนะครับ รวมไปถึงเทคนิคและเคล็ดลับต่างๆ ที่จะทำให้เราเล่นเกมนี้ได้ง่าย และก็ไปไวกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นมือใหม่ห้ามพลาดคลิปนี้เป็นอันขาดนะครับ เริ่มต้นเรามาดูเรื่องการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ การลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยสามารถเข้าจากลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เมื่อเข้ามามันจะเจอที่หน้านี้หน้าแรกนะครับสำหรับการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดลงทะเบียนทันทีตรงนี้ได้เลย พอมาถึงหน้านี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าของรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยมีหลายรางวัลนะครับ อันแรกที่เราเห็นก็คือมีกรอบข้อความราชาท้องทะเลนะครับอันต่อมานะครับก็คือเข้าร่วมโซเชียลได้ของรางวัลสุดพิเศษ เพื่อนๆสามารถกดติดตาม Draconia Saga ได้ที่ทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทาง Discord นะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อนๆแค่มากรอกหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กดเช็คตรงที่ได้อ่านและยอมรับข้อตกลง แล้วก็กดลงทะเบียนทันทีได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้มีคนลงทะเบียนล่วงหน้าเกมนี้ไปแล้วถึง หนึ่ง ล้านคนนะครับ ของรางวัลที่ได้จาก Milestone ตอนนี้ก็จะเป็นเงิน สองแสน นะครับ เพชรเจิดจรัส ยี่สิบ แล้วก็ Draconia Gold ซึ่งถ้ามีคนลงทะเบียนเรื่อยๆจนถึง สอง ล้านหรือว่ามากกว่านั้นของรางวัลก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นเพื่อนๆยังสามารถลุ้นรางวัลโดยมาหมุนวงล้อที่หน้าเว็บได้นะครับ หน้าเว็บนี้เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เช่นกันนะ ซึ่งในหน้าพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถมาทำ quest ต่างๆที่เขามีให้รวมไปถึงไปรับรหัสจาก Discord นะครับ ซึ่งรหัสจาก Discord เนี่ยมันจะออกยืนยันทุกๆเวลาเที่ยงนะครับ เพื่อนๆสามารถไปกดรับรหัสแล้วมากดยืนยันตรงนี้ ก็จะได้สิทธิ์ในการหมุนวงล้อนี้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆยังสามารถทำ quest ตามนี้นะครับเพื่อจะลุ้นรับรางวัลเป็น Lazurite เยอะแยะมากมาย โดยที่มีโอกาสได้มากสุดต่อหนึ่งครั้งคือ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Lazurite หรือว่าเพชรในเกมนั่นเองนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมมาลงทะเบียนล่วงหน้าร่วมกิจกรรม Pre-Register กันนะครับของรางวัลแน่นๆจุกๆกันเลยทีเดียว ทีนี้เราลองมาดูตัวเกม Draconia Saga กันนะครับว่าเกมนี้มีจุดเด่นตรงไหนบ้าง รวมไปถึงผมจะแชร์เทคนิคและเคล็ดลับต่างๆนะครับที่จะทำให้เราเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นเรามาดูที่ข้อแรกเลยนะครับก็คืออาชีพและตัวละครในเกม Draconia Saga ตอนนี้นะครับที่เปิดให้เล่นจะมีอยู่ สี่ อาชีพก็คือ Wizard Archer Dancer แล้วก็ Lancer นะครับ ซึ่งใน สี่ อาชีพนี้มันก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับอาชีพแรกก็คือ Lancer หรือว่าหอกโล่นะหอกโล่จุดเด่นของเขาก็คือ Defense นะครับเป็นอาชีพที่มี Defense เยอะที่สุดในเกม สามารถเป็นแถวหน้าเข้าไปโจมตีศัตรูได้นะครับหน้าที่หลักๆของ Lancer ก็คือเป็นกองหน้าที่จะเข้าไปชนศัตรูรวมถึงทำ damage ใส่ศัตรูนะ ถึงแม้มันจะถือโล่แต่เป็นหนึ่งตัวที่ทำ ดี พี เอส ได้สูงมากๆนะครับอาชีพที่สองนะครับก็คืออาชีพ Dancer นะครับ อาชีพ Dancer จุดเด่นก็คือการกู้คืนหรือว่าการ heal นั่นเองนะ หลักๆ อาชีพ Dancer เนี่ยมันจะเป็นนักเต้นก็จริงนะครับ แต่เราเรียกได้ว่ามันคือพระตัวเดียวของเกมเกมนี้ ถึงมันจะเป็นพระนะครับ แต่ damage มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่มี damage ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นหนึ่งอาชีพที่ค่อนข้าง โอ พี รวมถึงเป็นที่นิยมในเกาหลี อาชีพต่อมานะครับก็คืออาชีพ Archer นะครับ จุดเด่นแน่นอนครับคือการโจมตีระยะไกล แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ข้อเสียก็คงคล้ายๆกับ Archer ในทุกๆเกมก็คือไม่มี skill control เยอะเท่าไหร่เวลาโดนเข้าถึงตัวเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสตายได้สูงนะ หน้าที่หลักๆก็คงเป็นหน้าที่จ่าย damage อยู่แถวหลังนะครับสำหรับ Archer ตัวนี้ อาชีพต่อไปนะครับก็คืออาชีพ Wizard นะครับอาชีพ Wizard เนี่ยจุดเด่นๆของมันเลยก็คือ damage แล้วก็เป็น damage พื้นที่หรือว่าเป็น skill หมู่นั่นเอง แต่ข้อเสียของอาชีพนี้ก็คือจะมีตัวค่อนข้างบางนะ เราอาจจะต้องใช้ skill play ในการหลบ monster สักหน่อยนะครับ แต่เป็นอาชีพที่ค่อนข้างเล่นสนุกแล้วก็ skill อลังการมากๆครับ และนอกจากจะมีอาชีพที่หลากหลายแล้วนะครับ ในแต่ละอาชีพนั้นยังไม่ล็อกเพศนะครับ นั่นแปลว่าเพื่อนๆสามารถเล่นอาชีพอะไรในเพศอะไรก็ได้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับการปรับแต่งตัวละครของเราเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าที่เราสามารถปรับแต่งใบหน้าและดวงตาได้ ทรงผมที่มีทรงผมให้เลือกหลายแบบนะครับ รวมไปถึงสามารถเปลี่ยนสีผมสีตาได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็น่าจะสนุกกับการปรับแต่งตัวละครให้เป็นตัวละครในแบบของเราได้มากเช่นกันนะครับ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องแฟชั่น costume นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าถูกใจสายแฟชั่นมากๆนะ เพราะในเกม Draconia Saga จะมีแฟชั่นให้เราเลือกหามาใส่ค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด เป็นประดับหัว เป็นของประดับหลัง หรือแม้แต่ skin อาวุธก็มีให้เลือกใส่มากมาย ดอยแอบกระซิบความลับนะครับ เพราะว่าทีมงานบอกมาว่าตอนเปิดเซิร์ฟ global จะมีการ collab แรกก็คือ collab กับน้อง Kumamon หรือว่าน้องหมีดำแก้มแดงสุด cute ตัวนี้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเกมนี้ลงทุน collab กับ ไอ พี ชื่อดังอย่าง Kumamon ตั้งแต่วันเปิดเซิร์ฟ global วันแรกเลยนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมไปหามาใส่นะครับสำหรับคนที่อยากได้ชุดแฟชั่นนะครับก็สามารถมาเปิดหาได้ในตู้กาชาในเมืองเลยนะ ซึ่งในตู้เนี่ยเราสามารถดูรายละเอียดได้ว่ามันมีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถมาลองเปิดมาลองหาดูได้นะครับสำหรับกาชาเครื่องแต่งกายต่างๆ เหล่านี้นะครับ ระบบที่น่าสนใจระบบต่อไปของเกม Draconia Saga นะครับก็คือระบบสัตว์เลี้ยงต่างๆนะซึ่งมันมีหลายแบบมากมายนะครับอันแรกก็คือสัตว์เลี้ยงมังกรหรือว่าดาไค อันต่อมาก็จะเป็นสัตว์ขี่หรือว่าพาหนะนะครับรวมไปถึงสัตว์คู่หูหรือว่าพ็อกลี่ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละอย่างนะครับเริ่มจากอันแรกก็คือระบบสัตว์เลี้ยงมังกรหรือว่าดาไคนั่นเอง ซึ่งสัตว์เลี้ยงมังกรในเกมเกมนี้นะครับมันถูกแบ่งออกเป็นหลายแบบแล้วก็หลายระดับนะครับระดับต่ำสุดก็คือระดับสีฟ้านะครับหรือว่าระดับ N นั่นเองระดับต่อมานะครับก็คือระดับสีม่วงหรือว่าระดับ R ระดับต่อไปก็คือระดับสีทองหรือว่า เอส อาร์ ระดับที่สูงขึ้นไปอีกก็คือระดับสีส้มหรือว่าสีแดงนะครับหรือว่าระดับ เอส เอส อาร์ ซึ่งในระดับสีแดงหรือว่าระดับ เอส เอส อาร์ นั้นมันก็จะถูกแบ่งเป็นอีก สอง เกรดนะครับ ก็คือเกรดธรรมดากับเกรด อี เอ็กซ์ หรือว่าตัว rare นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถสะสมเอาสัตว์เลี้ยงมังกรระดับต่างๆ มาใช้ในการเลื่อนขั้นมาเป็นขั้นสูงขึ้นไปนะครับ โดยที่ขั้นสูงสุดของเกมนี้ตอนนี้จะอยู่ที่ร่างมนุษย์หรือว่า ยู อาร์ นั่นเองนะครับและในการเลื่อนขั้นสัตว์เลี้ยงมังกรของเราเนี่ยมันต้องใช้ของที่แตกต่างกัน แต่เราจะสามารถปลดล็อกร่างสุดยอดหรือว่าร่างมนุษย์ ยู อาร์ ได้ต่อเมื่อเราใช้สัตว์เลี้ยง เอส เอส อาร์ มาทำการ metamorph เท่านั้นนะครับ ในการ metamorph หรือว่าการปลดล็อกขั้นสัตว์เลี้ยงเป็นระดับ ยู อาร์ เนี่ยมันก็จะได้ตัวที่แตกต่างกันนะครับ ในสัตว์เลี้ยง เอส เอส อาร์ แต่ละตัวเวลา metamorph แล้วมันก็จะได้ตัวที่แตกต่างกัน ซึ่งแต่ละตัวมันก็มีจุดเด่นเฉพาะทางของมัน ยังไงเพื่อนๆก็ลองมาผสมแล้วก็เลือกใช้ให้ตรงสายที่เราเล่นนะครับ บอกได้เลยว่าระบบสัตว์เลี้ยงมังกรพวกนี้เนี่ยจะทำให้ ซี พี เราขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็จะทำให้เราเก่งขึ้นมากๆระบบที่น่าสนใจระบบต่อไปนะครับก็คือสัตว์เลี้ยงคู่หูหรือว่า Pocky นั่นเองนะ โดยการจะได้มาซึ่งสัตว์เลี้ยงคู่หูหรือว่า Pocky เนี่ยเราสามารถหาได้จากกิจกรรมต่างๆนะครับรวมถึงการไปเปิดกาชาสัตว์เลี้ยงคู่หูที่น้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะครับตัว Pocky เองก็มีอยู่หลายระดับนะครับเริ่มจากระดับสีฟ้าระดับสีม่วงระดับสีทองนะซึ่งสร้อยคอหรือว่าล็อกเก็ต Pocky เหล่านี้นะครับมันจะใช้ปลดล็อกแล้วก็อัพดาวของ Proxy ต่างๆเมื่อระดับดาวสูงขึ้นก็จะทำให้ Pocky นั้นมันเก่งขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากนั้นเรายังสามารถพัฒนาตัว Pocky ของเราด้วยการมาอัพ skill อาวุธให้มันในหน้านี้นะครับรวมไปถึงเรายังสามารถอัพ skill ให้ Pocky ตัวต่างๆได้นะเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอา skill อะไรมาใส่ให้ Pocky แต่ละตัวนะครับเรียกได้ว่านอกจาก Pocky จะมีความน่ารักแล้วนะครับเรายังได้มันมาช่วยในการต่อสู้ด้วยยิ่งใครมี Pocky ตัวดีๆเนี่ยเราก็จะเก่งขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับ อีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจนะครับก็คือสัตว์พาหนะเราสามารถหาสัตว์พาหนะมาปล่อยช่วยทำงานให้เราได้นะครับโดยที่เราสามารถส่งสัตว์พาหนะเนี่ยไปทำงานให้เราเพื่อหาของรางวัลมาให้เราได้ในแต่ละ map เนี่ยมันก็จะมีของรางวัลที่มันแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเรามีสัตว์พาหนะเยอะเราก็จะยิ่งส่งไปได้หลายๆ map นะครับของรางวัลที่ได้ก็จะมากขึ้นนั่นเองซึ่งสัตว์พาหนะในเกมนี้นะครับก็มีมากมายหลายตัวนะครับมีทั้งระดับสีฟ้าสีม่วงสีทองแล้วก็สีแดงเป็นระดับสูงสุดนะครับซึ่งสัตว์พาหนะในแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถให้ Pocky เราขี่ได้ด้วยนะครับหรือว่าเราจะขี่เองก็ได้นะ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับพาหนะในเกมนี้มีน่ารักน่ารักมากมายหลายตัวนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมหามาใช้กันดูนะครับนอกจากมันจะสวยงามแล้วมันยังมี status บวกให้เราด้วยนิดหน่อยนะครับ อีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจนะครับก็คือระบบบ้านนั่นเองนะระบบบ้านของเกม Draconia Saga เนี่ยเราสามารถหาแบบแปลนเฟอร์นิเจอร์มา craft แล้วก็จัดวางได้อย่างอิสระนะครับมันจึงทำให้เราสามารถแต่งบ้านเป็นสไตล์ของตัวเองได้ไม่ซ้ำใครนะครับซึ่งเฟอร์นิเจอร์ในบ้านมันก็ไม่ได้แค่มาตั้งสวยๆเฉยๆนะครับเราสามารถเล่นกับมันได้นะทั้งการนั่งการนอนหรือแม้แต่กระทั่งการเล่นเปียโนเรียกได้ว่าระบบบ้านระบบนี้น่าจะถูกใจสายแต่งบ้านมากเลยทีเดียวนะครับนอกจากระบบการแต่งบ้านแล้วนะครับมันก็ยังมีระบบการทำสวนแล้วก็การตกปลาด้วยซึ่งการทำสวนเนี่ยเราก็สามารถหาเมล็ดพันธุ์มาปลูกได้นะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถหาทรัพยากรต่างๆได้ด้วยการตกปลานะครับ การตกปลาก็จะได้ปลาแล้วก็วัตถุดิบต่างๆมานะครับ ซึ่งเราสามารถใช้วัตถุดิบจากการตกปลาแล้วก็การทำสวนในการคราฟของต่างๆ รวมถึงเอาไปขายได้นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเราเสร็จสิ้นภารกิจประจำวันในเกมเรียบร้อยแล้ว เรายังคงมาสนุกกับระบบบ้านระบบทำสวน แล้วก็ระบบตกปลานี้ได้อีก คิดว่าก็น่าจะเป็นระบบที่ถูกใจหลายๆ คนเลยทีเดียวนะครับ จากระบบที่น่าสนใจทั้งหมดที่ดอยบอกมาในคลิปนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเกม Draconia Saga เนี่ยเป็นเกมที่มีคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะทำให้เรามีอะไรเล่นได้ทั้งวันนะครับ นอกจากระบบการต่อสู้ที่สวยงาม skill ที่อลังการแล้วนะครับ ก็ยังมีพวกระบบตกปลาระบบบ้านให้เราได้เล่นกันเพลินๆอีกนะ นอกจากนั้นในคลิปนี้นะครับดอยจะเอาระบบใหม่ที่ยังไม่ได้เห็นในตอน closed beta มา spoil ให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนะครับ ระบบที่ว่านะครับก็จะเป็นระบบที่อยู่ในคอนเทนต์ช่วงกลางเกมแล้วก็ช่วงท้ายเกม ระบบแรกก็คือระบบมังกรศึกนะครับ ซึ่งมันจะปลดล็อกตอนเราเลเวล หกสิบ โหมดนี้นะครับเราจะสามารถเรียกมังกรศึกออกมาสู้ร่วมกับเราได้นะ ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น skill ที่ใช้ก็จะมีความรุนแรงขึ้นทำให้เรากำจัดศัตรูได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจมากๆนะครับก็คือระบบศาสตราซึ่งระบบนี้จะปลดล็อกตอนเลเวล แปดสิบ ในโหมดนี้นะครับจะทำให้เราสามารถแปลงร่างตามอาวุธที่เราใส่ได้นะ ซึ่งในแต่ละอาชีพการใช้อาวุธในแต่ละแบบก็จะแปลงร่างได้คนละร่างกันนะครับ เมื่อเราอยู่ในร่างแปลงในโหมดศาสตราเนี่ยก็จะทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้นแล้วก็โจมตีได้เร็วแล้วก็รุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอีกสองระบบที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นระบบต่างๆที่น่าสนใจในเกม Draconia Saga นะครับ รวมไปถึงเป็นระบบที่มือใหม่ควรจะต้องรู้ไว้นะครับ ตอนเข้ามาเปิด Open Beta แล้วเราจะได้ไม่พลาดนะ จริงๆเกมนี้ก็ยังมีระบบที่สนุกๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือว่ามีคำถาม หรืออยากให้ทำคอนเทนต์ไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อย่างที่ดอยบอกไปนะครับ มันจะเปิด Open Beta ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้แล้ว ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อลุ้นรับของรางวัลมากมายที่หน้าเว็บไซต์ด้วยนะครับ ซึ่งลิงก์การลงทะเบียนล่วงหน้าดอยได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ